สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้นะจ๊ะเราจะมา ดูเรื่องของคนรัก ไม่ใช่คนรักเก่า รักสามเศร้าเราสองสามสี่คน ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนของใครหรือใครมาซ้อนของคุณก็ตาม เราจะมาดูความสัมพันธ์แบบนี้กันว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง หรือความสัมพันธ์นี้สุดท้ายมันจะเป็นยังไงในเดือนพฤษภานะจ๊ะ ใกล้ๆวันสงกรานต์เข้ามาแล้วนะคะ ขอให้เดินทางกลับบ้านสนุกสนานกันอย่างปลอดภัย เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ มีโชคมีลาภในปีใหม่ไทยนี้ ก็ใกล้ๆวันแล้วเนาะ ไปไหนก็ มา คอมเมนต์บอกอาจารย์บ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวบางทีจะได้ตามไป <laughs> มา รักสามเศร้าเราสองสามคน มากันที่ ธาตุแรกค่ะ มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ขอพลังงาน main energy หลักของคุณก่อน ในเดือนนี้ขอ main energy หลักก่อนในเรื่องของความรักนะคะ จะเป็นเช่นไร The Fool ค่ะ โอ้โอ้โอ้ การเริ่มจับสิ่งใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ การเริ่มต้นของการเดินทาง การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ท้าทายนะ เป็นสิ่งที่คุณยังไม่รู้หรอก <laughs> อาจารย์มองว่าเริ่มความสัมพันธ์ เริ่มต้นใหม่กับคนเก่าอีกสักรอบนึงแล้วมั้ง อีกสักรอบแล้วป่ะ บรรยากาศเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ มันหวนคืนกลับมาอีกแล้วเหรอครับไฟจ๋า ในเดือนนี้เนี่ยจะมีใครบางคนหรือกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เมื่อในอดีตที่ผ่านมา เป็นความสัมพันธ์ อาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่มันมองไปแล้วเราไม่ได้อะไรตรงนี้เลยก็ได้นะ อาจจะมองว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้อง เริ่มต้นค่ะ การเริ่มต้นใหม่กับโอกาสดีๆ ถ้ากำลังมองดู บางคนนะกำลังมองดูจิตดูใจใครหรือกำลังศึกษาใจของใครอยู่นั่นน่ะ ก็อาจจะเป็นการให้โอกาสในการเริ่มต้นอีกครั้งค่ะ ถ้าคุณรอรักเก่าอยู่นะจ๊ะ รักเก่าก็มีโอกาสกลับมา รักเก่าเป็นประเด็นเป็นปัญหามากนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ให้โอกาสนั้นอีกแล้วก็ได้ บางคนอาจจะ คือเรารู้ว่าการที่เราอยู่ในสถานะเนี้ย เราเป็นได้แค่เพื่อนก็ได้ แค่ที่ปรึกษา มันไม่มีสถานะอะไรเลยที่เราจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมองถึงการเริ่มต้นสถานะใหม่ เช่นเรารู้สึกว่าเราทำใจได้กับคนเก่าแล้วนะ เราไม่คิดถึงความรักความสัมพันธ์อีกแล้ว เราคิดถึง โอ้โอ เราคิดถึง เขาเรียกว่า เราคิดถึงความสัมพันธ์ที่เป็นฉันพี่น้องแล้วกัน ฉันเพื่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะอาจจะให้โอกาสในการเริ่มต้นแต่มีจุดยืนชัดเจนอาจจะใครบางคนในที่นี้อาจจะมีการกลับมาคุณไปขอโอกาสเขาหรือเขาขอโอกาสคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะให้การเริ่มต้นพูดคุยการเริ่มต้นในโอกาสใหม่ๆในบางคนอาจจะให้สถานะแค่เพื่อนแล้ว เหมือนเราทอดเวลามายาวนานที่เราคิดว่า ต่อให้เขากลับมามันไม่มีสถานะอยู่ดีต่อให้กลับมาอยู่ตรงที่เดิมต่อให้มารักกันเหมือนเดิม แต่มันก็ไม่มีสถานะให้คุณอยู่ดีอารมณ์นี้ คุณกำลังจะปรับตัวให้กับ สถานการณ์ของตัวเองค่ะการปรับตัวความรู้สึกที่จะต้อง ก้าวไปข้างหน้า ความรู้สึกที่คุณอาจจะคิดว่า มันเสียเวลาไหมมันอาจจะเสียเวลาเสียใจ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะคะ ถ้าคนที่ รอคอยคนรักเก่าอยู่ค่ะคนรักเก่าในเดือนนี้โอกาสของการกลับมาหรือการคุณอาจจะมีโอกาสการไปอยู่ในที่เดิมๆบรรยากาศเดิมๆสิ่งเดิมๆมองเห็นสิ่งนี้นึกถึงเขาหวนคำนึงถึงคิดถึงสิ่งเดิมๆเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ดูคุณเข้มแข็งมากเลยนะมีความเข้มแข็งมีความอดทนเยอะมีจิตใจที่มั่นคงพอสมควรเลย นะคะมีเกณฑ์ของการได้ไปทำบุญเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพร เหมือนคุณอาจจะมองว่าในความรู้สึกของเราบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเผชิญอยู่กับความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์
หรือว่าเป็นแฟนเราคงฝ่าฟันสุขทุกข์กันมาเยอะมากเลย
ซึ่ง อะไร
เนอะ11 ปีค่ะบวกกับงานตัวนี้ด้วยตัวเจ็บรอยช้ำ
เอ่ยเดี๋ยวก่อนนะคะ อยู่ๆก็เปิดขึ้นมาเองเหรอ <laughs> โทรศัพท์อาจารย์อยู่ๆก็เปิดขึ้นมาเองซะอย่างนั้น มองถึงเรื่องของคนรักเก่าการกลับมาบางครั้งคุณก็ยังมีความหวัง ก็เรียกว่ายังมีความหวังกับการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าบางคนก็ยังคิดหวังใจ หวังในใจว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปได้ก็ได้หรือการที่กลับมาคิดถึงความสัมพันธ์ที่อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้น ไพ่ของการเริ่มต้น แต่ถ้าคุณหวังถ้าถามว่าการที่เราวาดหวังว่าในความสัมพันธ์นี้ที่จะกลับมาเป็นสถานะที่ชัดเจนการคาดหวังนั้นไม่ได้ แน่ สิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะไม่เป็นไปตามหวังก็ได้มันเป็นได้อย่างเดียวคือ เราต้องมองสถานการณ์ความรักนี้ว่ามันมีสถานะไม่ได้ อารมณ์นี้นะจ๊ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีตุล ราศีพฤษภ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีอะไรก็ได้ค่ะอ่ะ ไปดูรักสามเศร้าเราสองสามคนกัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสองคนจะเป็นยังไงต่อไปคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ที่เป็นรักสามเศร้ารักซ้อน ไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณก็ตามมันจะเป็นยังไงต่อไป เป็นเพื่อนกันได้นะ แต่เลือกกันไม่ได้ค่ะ จะเป็นยังไงคุยกันได้ บางคนอาจจะเป็นการกลับมาเพื่อพูดคุยปรึกษาหารือเป็นความสุขเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ ความรักมันยังคงอยู่ตรงนี้มันมองถึงใครบางคนที่ยังยึดติดอยู่กับความรักความสัมพันธ์ยึดติดกับเรื่องราวเดิมๆ ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปหรอ มันก็ความรักมันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ มันอาจจะมีความรักความหวังดีมิตรภาพที่ดีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถามว่ามันลังเลใจต่อการกลับมาการปรับความเข้าใจ มันลังเลทุกอย่างเลย คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เบื่อเบื่อในนายกับความสัมพันธ์แบบนี้มาเนิ่นนาน เหมือนคุณกำลังตัดสินใจ ภาพของคุณกำลังตัดสินใจว่า จะเอาอย่างไรดี จะเปิดใจให้กับคนใหม่ <coughs> บางคนมีแนวโน้มการเปิดใจ แต่บางคนอยู่ แต่คนที่เราจะเปิดใจก็ดูเหมือนไม่ถูกอกถูกใจเราสักเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะมีคุณสมบัติที่มันไม่โอเคสำหรับเราอ่ะมันมีคุณสมบัติแบบ ต่อให้ดีกับเราแค่ไหนแต่คุณสมบัติเขาไม่ครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ย คุณสมบัติเขาไม่ใช่ที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คงยังเป็นการลังเลต่อการตัดสินใจ ลังเล การตัดสินใจหรือความคิดของคุณมันกลับไปกลับมา เดี๋ยวก็จะเลิก เดี๋ยวก็จะรักต่อ เดี๋ยวก็จะสู้ต่อ อะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกของคุณอ่ะ แต่คุณเพลาในเรื่องของความเจ็บปวดแล้วล่ะ บางคนอาจจะกลับมารักตัวเองก็ได้นะคะ บางคนก็ อยู่แบบเนี้ย มันเหมือนคุณบอกว่าคุณอยู่แบบนี้คุณก็สบายดีนะ มันก็สบายดีในที่ของตัวเองอ่ะ เขาจะเลือกคุณไหม เขาจะเลือกคุณไหม แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเลือกไม่ได้ มันไม่ใช่เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้าเขาจะเลือก เขาจะเลือกที่จะตัดจบมากกว่า ระวังในเรื่องของการพูดการสื่อสารด้วย บางทีเขาพูดอะไรมาเราเข้าใจไปอย่างหนึ่งการสื่อสารอะไรที่มันค้างแคลงคาใจก็คุยกันให้รู้เรื่อง มันมีแต่ไพ่ของการ เลือกไม่ได้ มันมีไพ่ของการเลือกไม่ได้ ถ้าเลือกคุณเขาก็ต้องจบในบางสิ่งบางอย่าง มันเลือกไม่ได้จริงๆ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขารู้สึกยังไงกับเขาอยากกลับมานะ เขาอยากกลับมาขอโอกาสคุณ หรือบางคนทะเลาะกันอะบางคนทะเลาะกันเขาอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ ใช่ คือเขาอาจจะบอกว่าชีวิตเขามันยุ่งเหยิงนะมันยุ่งเหยิงทั้งการทำงานเริ่มกับงานใหม่ๆการที่เขาจะต้องมีงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบ ชีวิตเขาเขายังอยากกลับมาคุยกับคุณดีๆเนี่ยบางคนทะเลาะกันบางคนไม่เข้าอกเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนแบบ อยากที่บาดหมางกันไปเลิกกันไปก็อยากจะกลับมาคุยกันดีๆอยากจะมีมิตรไมตรีจะคุยกันสถานะไหนก็ได้ เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้จะเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั้นก็ได้เหมือนกัน ขอโทษทีค่ะ นั่นแหละ ทำไมเขาถึงเลือกคุณไม่ได้ค่ะ ทำไมเขาถึงเลือกคุณไม่ได้ บางคนอยู่ในรักซ้อนยังไงเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ใครสักคนในที่นี้มีคนของตัวเองอยู่แล้วมีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงรักพี่เสียดายน้องอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะ เขาจะทำยังไงต่อคุณเขาจะเอายังไงกับคุณในความคิดของเขาค่ะ สิ่งที่เขาต้องการกับคุณคืออะไร ต้องการให้คุณกลับมาคุยกันดีๆต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้ด้วยความอดทน ต้องการให้คุณ จริงๆเขาก็อยากนำความสุขมาให้กับคุณนะแต่บางสิ่งบางอย่างถ้าความสุขมันเป็นความสุขที่เขาไม่สามารถให้ได้มันเป็นความสุขที่เขาหยิบยื่นให้ไม่ได้จริงๆแต่เขาก็มีความหวังในความปรารถนาที่จะให้คุณมีความสุข ใช่จริงๆอ่ะ เขากับคนของเขาเป็นไงถ้าเขามีคนของเขาอยู่ เขาก็มีความสุขกันดีค่ะใช่ เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่นะ ถึงจะมีความคิดมากจะมีความรู้สึก ไม่ไว้ใจกัน มีการทะเลาะกันบ้างมีการบาดหมางกันบ้างมีการขัดแย้งกันบ้างก็ตามแต่เขาก็รักกันดีค่ะ เขาก็คนของเขา ถ้าเขามีคนของเขานะ อ่ะ และในเดือนนี้มันจะมีอะไร ขอดูอะไรที่ต้องเตือนเป็นพิเศษหน่อย ในเดือนนี้ การเริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้จะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆสิ่งที่เริ่มต้นใหม่อาจจะคุณอาจจะกำลังคิดถึงการเริ่มต้นใหม่ที่จะเดินไปคนเดียวโดยที่ไม่หันหลังไปมองใครอีกแล้วก็ได้หรือการเริ่มต้นครั้งนี้เหมือนคุณตั้งใจแน่วแน่แหละว่าฉันจะเข้มแข็ง ฉันจะเด็ดเดี่ยวฉันจะอดทนและเดินไปคนเดียวฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆเหมือนกับสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไปและฉันจะเริ่มต้นใหม่ไพ่ keyword ของคุณคือการเริ่มต้นใหม่แน่ๆเริ่มต้นใหม่ในที่นี้ถ้าถามว่าการเริ่มต้นใหม่ในที่นี้จะเป็นยังไง เชื่อไหมว่าเปิดมาเป็น The Fool ปิดไปก็เป็น The Fool เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่นี้เราไม่รู้หนทางในวันข้างหน้าหรอกว่าการที่เราจะคิดถึงการเริ่มต้นเราไม่รู้ว่ามันจะทุกข์หรือมันจะสุข เราไม่รู้แต่มันเป็นอะไรที่ท้าทายมันเป็นอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าพอเราเริ่มต้นเราจะเป็นยังไงมันเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวกับการเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณคิดว่าคุณตั้งหลักแล้วว่าจะเดินไปข้างหน้าก็เดินไปให้สุดทางนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ